ความรู้สึก
ครับ ดีใจครับที่ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนมาดู
เออ
แล้ว แต่ว่ามีคนมามาอยู่ครับ
ไปบอกโทนะเราอ่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับใช่
ปกติเราจะออกงานคู่พอพอต้องเป็นงานเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตเป็นไงรู้สึกเหงาเหงาไหม
อ่าไม่เหงาแต่ว่าเป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งดีกว่าใช่
moment หนึ่งอ่า
ได้มาลองแบบฉายเดี่ยวครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าอยู่คู่ครับแต่ว่าก็รู้สึกดีที่ได้ทำ
อืม อ่า
ได้แอบ
มีได้
ปกติว่า
ถาม
ได้คุยอะไรกับเขาไหมฮะว่าเออวันนี้จะมาคนเดียว
อ่ากับ คุณเจมีไนน์
อ่าไม่ได้คุยครับสงสัยหลับอยู่ตอนนี้
อ่า
อ่า
เขาแอบมีให้กำลังใจไหมเออ
ปกติปกติเวลาเราออกงานมันจะมีลูกคู่เนอะเวลาโยนส่งมุกกันอะไรกันเนี้ยที่ที่พอเขาไม่มารู้สึกเหงาเหงาไหม
อ่าส่งมุกกับตัวเองครับ
อ่
เออ
เอ
า
ก็เล่นคนเดียวเต้นคนเดียวไป
อโบ๊ะบะ
เรียไป
เลย
ใช่
เลย
เมื่อกี้
ก็เต้นคนเดียวไปเลยบนเวที
เออชิวๆอยู่แล้ว
ชิวๆอยู่แล้วครับ สามารถจ้างได้ครับแต่ว่าถ้าจะดีก็คู่ก็ได้ครับ
<laughs> เออ
อ่าพี่บอกที่บอกว่าเขาเก็บคนแกะท่าให้
เออ
อะไรครับ
เขาเป็นคนแกะท่าให้เหรอ
อ๋อใช่ผมไปดูในไอจีเขา
อ่า
ใช่แล้วผมก็เต้นตาม
อ่า
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่าเขา
โอเค อ่า
อืมเป็นไงช่วงนี้ยังทำงานแบบทุกวันอยู่ไหมฮะ
งานนะเออไม่หยุดเลย
ครับก็
เจ็ดวันต่ออาทิตย์อยู่ไหม
ครับก็มีมีครับ
เจ็ด
มีเรื่อยๆครับ
ดูต้องแบบอ่า
อืมอืม อืม
เป็นไงฮะกับการทำงานเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งไม่มีวันหยุดแทบไม่มีวันหยุดเลย
อ่าสนุกครับสนุกมากครับใช่ครับหาตังค์ครับ
เออ
ไอ้จริงเรามี energy สูงขนาดนั้นเลยเห
เออ
ทำงานหาตังค์ครับ
รอโฟร์
เป็นวัยรุ่นสร้างตัว
เออเรามี passion จะ
เออวัยรุ่นสร้างตัว เออเรามี passion ยังไงเออเรามี passion
เอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับเป้าหมายของผมคือเอาไปเลี้ยงดูพ่อแม่ครับไม่อยากให้พ่อแม่ทำงานอยากเลี้ยงดูพ่อแม่
ยังไง อ่า อ่า
ก็คืออยากให้อยู่เฉยๆเลยแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงดูเอง
ใช่ครับเดี๋ยวนอนอยู่เฉยๆอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยว
เออ
อ่า
ไปเอง
เออ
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 ใช่
อย่างเรา
เรามี
เออ
ทำงานหนักขนาดนี้
เป้าหมายอย่างนั้นเลยเหรอโฟร์
ใช่เป้าหมายของผมชัดเจนครับ
เออ
มีโอกาสได้คุยกับพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่บ้างไหมว่าเออเรามีเป้าหมายอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อ่าไม่ได้คุย
เออทำไมเราถึงไม่ไปบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเขาก็เออว่าเราเออเราอยาก
เขินครับเขิน
เอา
เราเออ
เออแต่เขาก็ไม่รู้เนาะ
เขาก็ไม่เขาน่าจะรู้แล้ว
เออจริงๆเขาเป็นห่วงไหมเราเราทำงานหนักขนาดนี้แบบเด็กอายุสิบแปดปีเองแต่ว่าทำงานเยอะมาก
<laughs>
อ่าเป็นห่วงนะครับ ไม่ได้เป็นห่วงเขาบอกว่าดีแล้ว
อ่า
ใช่จะได้แบบจะได้ฝึกจะได้เก่ง
อืม
อ่าปกติเขาดูแลเรายังไงเวลาอยู่ที่บ้าน
ๆเขาดูแลครับอ๋อถ้าเป็นแม่ก่อนแม่ก็จะคอยแบบเวลากลับมาจากบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยเช็ดหน้าให้เครื่องสำอางให้
อ่า
อืม
ส่วนพ่อก็จะคอยขับไปส่งนู่นนี่นั่น
อ่าอย่างเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยเขาบำรุงเป็นพิเศษไหม
อาหารการกินไม่ครับผมกินเองครับ
เป้าหมายเราไม่ได้บอก
อืม
หากินเอง
อากินเองด้วย
ใช่เขาให้หากิน
อย่าง อย่างนั้นตอนนี้เองเขารู้ไหมว่าแบบเอ้ยเราคือ
ทุกอ่าอ่า
ซูเปอร์สตาร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอย่าใช้คำว่าซูเปอร์สตาร์ผมเลย
อ่า
อ่ะเราดังแล้ว
เรา
เราดัง
เราดังแล้ว
ดังแล้ว
มากอะไรอย่างงี้มีแฟนคลับ support เยอะ
อย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เขารู้ไหม
เออ
ครับ
เขารู้ไหม
อ่าครับเขารู้ครับ
อ่า อ่า
<laughs>
เขาดีใจกับเรายังไงบ้าง
มีว่าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่มีแฟนกลับไปด้วยเลยไหมตอนนี้
ครับใช่แม่ก็ดูแต่ผม TikTok แม่ก็ขึ้นแต่หน้าผมอะ
อ่าเวลาเราไปไหนมาไหนกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแบบมีแฟนคลับเข้ามาทักทายไหมโฟร์
เออ
อ่าหมายถึงทักทายพ่อแม่ครับ
ทักให้เรา
ทักทายเราทักทายพ่อแม่อะไร
แล้วใครเรา
ต่อหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยทักทายครอบครัว
อ๋อมีครับเวลามาเดินห้างอะไรเงี้ยมาเดินกับแม่อะไรเงี้ยก็จะมีคนมาขอถ่ายรูป
อ่
เขาดีใจไหมวันนี้แบบลูกเราแบบสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะดีใจอยู่นะแต่ว่าเขาไม่ไม่แบบเขาไม่ได้ไม่แสดงออกครับ
อืม ไม่แสดงออก
อ๋อ
ผมผมไม่ค่อยพูดอะไรพวกนี้กับคนในครอบครัว
อืม
เออ
อ่าจริงๆคือพอมันมีงานเยอะอย่างนี้เราวางแผนในการเรียนด้วยยังไงอะคะเพราะเดี๋ยวก็จะต้องแบบเรียนแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะอีกหนึ่ง
อ๋อใช่ครับก็ต้องจัดการดีๆครับการบริหารสำคัญอ่าเขาเรียกอะไรการบริหารเวลานี่สำคัญมากครับ
อืม เออเออเปิดเทอมเมื่อไหร่นะคะ
เปิดเทอมน่าจะสิงหาครับ
สิงหาใช่ไหมคะ
อืม
เลขแปด
คือเข้ามหาลัยแล้ว
อันอันนี้จากที่เราแบบว่า
แต่หลายคนชื่นชมเนาะ
โยน
สามารถที่
กับคณะที่
ชื่นชม
จะ
เราเข้าได้
อืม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 
โอ้โหขอบคุณครับ
เออทำไม
อืม
จริงๆแฟนคลับเนี่ย
เราตัดสินใจเลือกนิติศาสตร์อ่ะโฟร์
เออจริง
อ่าที่จริงมันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ครับตอนแรก
อ่ะยังไงเราคิดยังไงตอนแรก
อ้าว
ตอนแรกอยากเข้าเศรษฐศาสตร์ครับ
อ่า
อ่
อ่
เศรษฐศาสตร์
า
าหนู
เออแต่ว่า
อ๋อ
มันเครียดหนูอะไรมันเครียด
ไม่ใช่ไม่ใช่เครียดครับ
<laughs>
อ่านมาแล้ว
<laughs> พอดีเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมสมัครไปเศรษฐศาสตร์แล้วมีนิติด้วยอะไรเงี้ยก็สมัคร
อ่า
ได้รับสอง
เศรษฐศาสตร์ไปก่อนแต่ว่าไม่ได้เลือกอันดับสอง
อ่า อ่า
ผมเนี่ยด้วยความนอนน้อยนอนไม่พอก็
ที่มีอะไรหรือเปล่า
แล้วนะ
เอ่อ <laughs> ก็เลยเวลาแบบส่งไปสมัครอะไรเงี้ยครับส่งไปซ้ำแต่ว่าเกณฑ์อ่ะเกณฑ์คะแนนอะไรเงี้ยผมไปสอบมาแล้วผ่านเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะคะไม่เข้าใจ อ๋อค่ะ
ครับ
แต่ว่าส่งไปสมัครซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ผ่านเกณฑ์ที่ไปสัมภาษณ์ครับใช่
อ่า
อืม
ก็เลย ฮ่า เสียดายเซ็งไปอยู่พักหนึ่งแล้วก็มาอีกคณะหนึ่งนิติศาสตร์
เสียดาย อ่า
นิติศาสตร์เนี่ยผมเครียดมากเพราะว่าเขารับแค่สิบคน
อ่าฮะ
อ่า
รอบที่สองรับสิบคนแล้วเป็นรอบสุดท้ายด้วยผมก็เลยแบบเครียดมากช่วงนั้นครับไม่ กลัวที่กลัวแบบไม่มีมหาลัยเรียนอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบไป
อืมอืม
เรียนพิเศษ
อืมพอ
อ่าฮะ
อืม
พอประกาศแล้วมันได้ชื่อเราตอนนั้นมันดีใจขนาดไหน
ครับดีใจมากเลยครับ
จริงๆมันก็
ตอนนั้นถ่ายรายการอยู่ยังไม่รู้ด้วยเขาอีเมลมาผมก็รู้สึกดีใจมาก
อ่า
ค่ะ
ตอนเราตัดสินใจเลือกคณะนิติศาสตร์เราคิดยังไงว่าเราไหวไหมต้องเรียนเกี่ยวกับกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ๆอ่าคิดว่า คิดไม่พูดว่าไหวดีกว่าเดี๋ยว
คือจริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงก็แปลกเหมือนกันที่แบบว่าไปเรียนด้านกฎหมายอะไรแบบนี้ค่ะไม่ได้มาเรียนการแสดงหรือว่าเบื้องหลังทำไมเราถึงตัดสินใจเรียนด้านนี้อะค่ะ
<laughs> คิดว่าน่าจะทำได้ ใช่ครับไม่อ่ามันเป็นเขาเรียกหลักสูตรกฎหมายเขาเรียกอะไร อ่าเทคโนโลยีแล้วก็ธุรกิจอะไรประมาณเนี้ยครับใช่ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีไม่อาจอาจจะไม่เป็นทนายอาจจะไปบริษัทเป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตเออก็ไม่รู้ไป
อ่าอ่าอ่า อ่าให้รู้ข้อกฎหมายในการเปิดธุรกิจหรืออะไรที่มันปกป้องตัวเองในอนาคตอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับผมคิดว่าอ่าสมมุติถ้าถ้าเป็นนักธุรกิจแล้วเรารู้กฎหมายอะไรเงี้ยมันมันเป็นสิ่งที่ได้เปรียบ
อ่า อ่า อ่าฮะ
อืม
ในอนาคตเนอะมันต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเราจะคิดจะวางแผนเรื่องนี้ไงบ้างคะ
ไปด้วยเออ
ครับก็ ก็ก็ต้องก็ทำแบบที่เคยทำมา
เออ
ใช่ก็บริหารเวลาดีๆก็เวลาจะไปเรียนก็แจ้งคิวล่วงหน้าที่ที่
อืม
อืม
ค่ะจริงๆคือนอกเหนือจากเราครอบครัวที่ดีใจเราติดแบบนิติศาสตร์แล้วแฟนคลับก็เหมือนเช่า
อืม
แอลอี
โอ้ย
ดี แบบ congratulation เราเยอะมากค่ะ
ใช่ครับ ใช่รู้สึกดีใจมากๆครับขอบคุณที่ เห็นเขาเรียกอะไรเห็นความสำคัญนะครับขอบคุณมาก
อืมได้นับไหม แอล อี ดี กี่อันที่แฟนคลับเช่าไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้มีโอกาสได้ไปดูเก็บโปรเจกต์บ้างไหม
เออ
มีครับได้ไปดูที่ตึกแกรมมี่ครับแล้ว
อ่าเอาที่ถึง
อ่าอ่าอ่า
ได้ถ่ายมาด้วย
อ่าฮะ
ดีใจดีใจ
ได้คุณเป็นคนตามเก็บโปรเจกต์ไหมตามเก็บโปรเจกต์แฟนๆไหมคะ
ครับก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายามไปครับ วันนั้นไปตึกแกรมมี่ไปทำงานพอดีก็เลยแวะไปถ่ายครับ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองไหมคะกับการที่แบบว่าเราแบบสามารถทำได้
อืม
ยังครับยังไม่ซื้อให้ตัวเองเลยครับใช่
อืม
อย่างโฟ
เก็บตังค์เก็บตังค์
อ่ะ
ตั้งใจไว้ไหม
ไม่เราอยากให้รางวัลตัวเองไหมโฟร์ทในการทำงานทั้งเออเอา
เออเรียน
โอ้ย
ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเรียนอะไรเงี้ยในขณะที่เรา
ด้วย ไปเที่ยว
หมายถึง
อายุแค่นี้เอง
ก็ได้
หมายผมว่าแค่นี้ก็รางวัลสำหรับผมแล้ว
เออ
อ่
เออ
แค่แบบ
า
มีคนมาชอบมีคนมารักอะไรอย่างเงี้ยครับก็รางวัล
คนรักเราอะนะ
รู้สึกเหมือนเราชอบการทำงานมากเลย
ค่ะ
ชอบครับ
ด้วยวัยเท่านี้ทำไมถึงแบบชอบอยากทำงานมากๆขนาดนี้
รู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่แบบ มันมันมีความตื่นเต้นมันมีความอะดรีนาลีนหลั่งเวลาแบบมาเจอผู้คนเยอะๆมามา
อ่า
อ่า
เจอแบบอะไรเยอะแล้วก็ต้องมาแบบทำในสิ่งที่เราไม่ไม่ไม่กล้าอะไรเงี้ยเช่นมาเต้นต่อหน้าคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า พูดคุยเยอะๆ
ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบเออสนุกแล้วก็วงการบันเทิงเขาเรียกว่างานเกี่ยวกับการแสดงการร้องเพลงอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เพิ่งเพิ่งเจอว่าตัวเองชอบมากๆครับ แล้วก็อยากอยากทำไปเรื่อยๆอยาก
แสดงว่ามีความสุข
ขอโอกาส ได้ผมได้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ
มีความสุขทุกครั้งที่ได้แบบออกงานทำงานใช่ไหมคะ
ทุกครั้งนะครับ
แต่คุณทำงานหนักมากมันมีเป้าหมายอะไรในอนาคตที่อยากได้
เป้าหมายในอนาคตก็คือ อ่าเลี้ยงดูพ่อแม่เลยครับเป้าหมายสูงสุดผม
อันนี้เลยตอนนี้จะเป็นอย่างนี้อยู่
พ่อแม่
เราโอเคโอเคเลยโอเคเลยนะโอเคเลยนะ
โอเค
โอเค
อ่ะโอเคนะโอเคคร
โอเคขอบคุณค่ะโฟ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
น
ครับ
ค่ะ